Piggipo แอปพลิเคชันตอนบันทึกการใช้จ่าย ทีนี้เรามาเริ่มบันทึกค่าใช้จ่ายกัน การบันทึกค่าใช้จ่ายนั้นทำได้ง่ายๆ เพียงกดที่บัตรเครดิตใบที่ใช้จ่าย แป้นคีย์บอร์ดจะเด้งขึ้นมาให้ใส่จำนวนเงินที่ใช้ไป เลือกประเภทของค่าใช้จ่ายตาม category ไม่ว่าจะเป็น Food Shopping Transport หรืออื่นๆ จากนั้นเลือกวันที่ใช้จ่าย และหากต้องการถ่ายสลิปเก็บไว้ กดที่สัญลักษณ์กล้องถ่ายรูป ก็แชะสลิปเก็บไว้ได้ ไม่ต้องกลัวสลิปหายหรือเลือนลางอีกต่อไป หากการใช้จ่ายเงินเป็นรูปแบบการผ่อนชำระ ให้เลือกเมนู Installment จากนั้นเลือกรูปแบบของการผ่อน กรอกข้อมูลรายละเอียดการผ่อนชำระ กด Save เท่านี้ก็เสร็จสิ้นการบันทึกค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ Piggipo ยังให้คุณสามารถพิมพ์ข้อความหรือใส่แฮชแท็กเพื่อจัดหมวดหมู่ค่าใช้จ่ายได้เอง สะดวกสบายในการกลับมาค้นหาข้อมูล หรือการแสดงผลกราฟสรุปค่าใช้จ่าย ในกรณีที่ได้รับ cashback จากการใช้จ่าย ให้ทำการบันทึกข้อมูล กดเลือกปุ่ม cashback ทางด้านซ้าย กด Save